ครับผม สวัสดีครับ นัดลาวล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้ มื้อสันวันดี ฝนตกปล่อยๆ ว่าสิพาพรานโอ พรานโอ ไปไสกันมื้อนี้เฮา
ไปไต้เขียด
มีอุปกรณ์หยังแน่นี่
มีถุงใส่เขียด
แนวใส่เขียด มีหม้อแบต มีแนวคุบเนาะ ว่าสิพาไปเบิ่งหลังบ้านนี่ ไว้เตรียมเขียดไว้ส่องมื้ออื่นซั่นเด้ ว่าสิใส่เบ็ดมื้ออื่น ใส่เบ็ดปลาค่อเป็นเหยื่อเขียด แล้วก็ไปหาอึ่งนำ ฝนตกใหม่ได้บ่ได้เนาะ บัดนี้เนาะ ก็ลองติดตามไปเบิ่งกันครับเนาะ ไป นี่ครับนี่ มาต่อกันอยู่แถวกลางถนน กลางถนนนี่สิเห็นโตดีกว่าอยู่ในไฮ่นา เพราะว่าในไฮ่นามันสีเดียวกับฟางเนาะ มันก็เลยบ่โอเคเท่าใด หลายครับ หลาย หลาย พอได้กินอยู่ แต่ว่าตอนที่ว่าข่อยมาไต้ตอนฝนบ่ตกนี่บ่ออกเฉยแหม จักมันเป็นแนวใด พอมาถืกฝนตกใส่จักหน่อยนี่แหละ ก็ได้พอได้ต้มอยู่พี่น้อง อึ่งได้ห้าหกโต ต้มให้เซียนโอ แล้วก็ส่วนเป็นเขียดนี่น่าจะเอาไปเฮ็ดเหยื่อ คันมื้ออื่นบ่มีหยังก็สิ น่าจะได้ใส่เบ็ดกันละครับ แต่ออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่ามันเป็นแนวใด เอาเบิ่งผลงานดูเซียนโอ นั่น เบิ่งผลงานดูจอย มาฝากคลิป
ถือให้แน่
เนี่ยครับนี่ การไต้เขียดมื้อนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จบางอย่างคักเลย เอ้า หลุดเปล่า
เปิด
เอ้า โอ้ย โอ้ มันหล่น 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 เดี๋ยว เอ้ย หลายอยู่เด้อครับ เขียดหลังบ้านข่อยก็พอได้กินอยู่ครับ แต่ว่าต้องรอฝนตก ถ้าฝนบ่ตกนี่บ่ได้กิน เอา จังใดก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไปไต่กันยาวๆเลยครับ เนี่ยครับ มาต่อกันบัดนี้ หานำถนนหลวงข่อยว่าได้หลายกว่าว่ะ เพราะว่ามันเห็นตัวเขียดหลายกว่าพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกลางนานี่ตาเริ่มบ่เห็นแล้ว เอาดูๆ จอย ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็พาทีมงานยิงอีหล่านมาไต้เขียด มีพรานจอย มีพรานโอ โอ้ พรานโอหมานตัวนี้ ตัวบักใหญ่หนึ่งครับ พื้นที่โดยรอบบ้านข่อยก็จะเป็นทุ่งนาข้างหลังบ้านนี่แหละครับนี่ พาซุมพรานๆ น้อยๆ มาซ้อม มาฝึกฝีมือว่าสิเอาไปเฮ็ดเหยื่อปลามื้ออื่นซั่นเด้ ตอนนี้ก็เรื่อยๆ ก็พอได้อยู่ครับนี่ ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ ได้อึ่งนำประมาณห้าหกตัว ว่าสิต้มสู่หมูละกิน เจอไหม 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 เออ แต่พรานจอย พรานจอยคือลงน้ำไปนั่นบัดนี้ พรานจอย พรานจอย พรานโอ ป๊าด บ้านพี่น้องฝนตก ว่าบ้านข่อยฝนตกยามมื้อแลงเด้อครับเด้อนี่นะ ก็เลยว่าฝนตกแบบหย้อยๆ จักหน่อย ก็เลยพาเพิ่นมาหาเลาะเอาเขียดไว้ เพราะว่ามื้ออื่นแลงวันศุกร์ ก็สิได้ไปวางเบ็ด ใส่เหยื่อเขียดเบิ่ง เพราะว่ามันหมานปลาค่อ ช่วงนี้น้ำมันใหม่ครับ ก็โอเคอยู่ครับ เกี่ยวกับเรื่องปลาค่อนี่เริ่มมีแล้วครับ หลังจากห่างหายไปปีกว่า ไหน ตัวใหญ่ป่ะ โอ้ หมูหมานครับ หมูหมาน เร็ว ระวังมันหลุด ไปดีๆ ฮึบ
ระวังมันลง
เออ หมานอยู่ครับ หมานอยู่ เออ บ่น้อยเด้อครับเนี่ย เอ้ย บักหลายหนึ่ง เอาครับ ไปเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ